สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะมาสรุปหลังเกมนะครับ หลังจากที่ทีม IBK นะครับเปิดบ้านแหมต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆนะครับพ่ายแพ้ให้กับฮึงกุ๊กไป 3-2 เซตนะครับเพื่อนๆต้องบอกเลยว่าแหมกัปตันผู้วันนี้โชว์ฟอร์มแพรวๆนะครับแต่ว่าฮึงกุ๊กเขามานิ่งจริงๆครับเจเรน่ากับคิมวันนี้ต้องบอกเลยว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสุดท้ายก็กลายเป็นฮึงกุ๊กเอาชนะไปได้ 3-2 เซตนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับรายละเอียดเกมสถิติหลังเกมจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มให้นะครับและเพื่อให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับเพิ่งจบไปสดร้อนๆเลยนะครับเกม IBK กับเกมฮึงกุ๊กนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นทางด้านของฮึงกุ๊กเนี่ยสามารถเอาชนะ IBK ไปได้นะครับ3-2 เซตนะซึ่งผลงานก็ต้องบอกว่าโอ๊กว่าใกล้เคียงกันมากนะครับผลงานของ2ทีมนี้เล่นกันวันนี้เนี่ยเรียกว่าเบียดสูสีคู่คี่กันมากนะครับแต่ต้องยอมรับกันจริงๆว่าฮึงกุ๊กนะครับพวกเขานิ่งกว่าในช่วงท้ายๆเซตนะครับจังหวะการโจมตีเนี่ยต้องบอกว่าดีเลยทีเดียวนะที่ครับเราไปเจาะลึกรายละเอียดกันในเรื่องของแต่ละเซตกันสักนิดนึงนะครับเซตแรกเป็นฮึงกุ๊กเนี่ยเอาชนะไปได้ 25-13 ต้องบอกว่าเซตนี้นะครับ IBK แหมโลกเก่ากำเริบเพื่อนๆการรับบอลแรกเนี่ยต้องบอกว่าแหกนะแหกกระจุยกระจายเลยครับสำหรับเซตแรกส่วนฮึงกุ๊กเนี่ยโหเขามาเนียนเลยนะเจเรน่าขึ้นโจมตีแล้วก็เป็นทางด้านของคิมเนี่ยขึ้นโจมตีแล้วก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับถือว่าเนียนกิฟเลยทีเดียวนะครับสำหรับฮึงกุ๊กเนาะเซตที่2ครับกลายเป็น IBK ครับแหมพลิกสถานการณ์กลับมาชนะไปได้ 25-12 ครับอันเนี้ยเหมือนหนังคนละม้วนเพื่อนๆเหมือนกลายเป็นว่าฮึงกุ๊กพวกเขาช็อตไปดื้อๆบอลแรก IBK ดีขึ้นบอลแรกฮึงกุ๊กไม่ดีซะงั้นเลยครับแหมทำให้พวกเขาก็พ่ายแพ้ไปนะครับในเซตที่2เซตที่3ครับฮึงกุ๊กเอาคืนครับสามารถเอาชนะไปได้ 25-22 เซตนี้มีความใกล้เคียงสูสีกันแต่ในช่วงกลางๆเซตนะครับกลับกลายเป็นฮึงกุ๊กเนี่ยที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับแซงแล้วก็กลายเป็นว่าเกือบๆจะม้วนเดียวจบไปเลยนะครับในเรื่องของเซตที่3เนี่ยน่าจะม้วนเดียวจบเลยแหละในเรื่องของกลางๆเซตนะอันนี้แอดไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าฮึงกุ๊กจะทำได้ดีกว่าในช่วงกลางๆแล้วก็ท้ายๆนะครับส่วนในเซตที่4ครับอันนี้ IBK ทำได้ดีบ้างนะครับกลับมาพลิกเอาชนะไปได้ 25-20 ช่วงกลางเซตเนี่ย IBK ถือว่ารักษาระยะห่างได้ดีฮึงกุ๊กไล่ขึ้นมา เกือบจะทันแล้วแต่ IBK ก็มีจังหวะที่เขาเรียกว่าทิ้งห่างออกไปนะครับถือว่ารักษาระยะห่างได้ดีชนะไป 25-20 ส่วนเซตที่5ครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่โคตรดราม่าเพื่อนๆคือมีจังหวะที่ IBK ได้ match point แล้วนะครับเพื่อนๆมีจังหวะที่ IBK ได้ match point แล้วนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะปิดเกมได้ครับสุดท้ายเป็นความนิ่งครับของฮึงกุ๊กที่สามารถปิดเกม IBK ไปได้นะครับ MVP ประจำแมตช์นี้เป็นเจเรน่าครับแต่ว่าเซตที่ 5 ต้องยอมรับเลยว่ากัปตันคิมวันนี้มาดีมากๆมาดีจริงๆนะครับในเซตที่ 5 เนาะเจาะลึกในรายละเอียดครับทีม IBK กันสักนิดนึงครับว่าผลงานแต่ละคนเป็นอย่างไรนะครับวันนี้โอ๊กรู้สึกว่า บอลแรกยังคงไว้ใจไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่โอเคแหละมีช่วงเวลาที่บอลแรกทำได้ดีนะครับในเซตที่เราชนะเนี่ยบอลแรกเนียนกริปแต่ว่าก็มีช่วงเวลาที่บอลแรกเราไม่ดีเลยเหมือนกันนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่โอ๊คมองว่า IBK จะต้องแก้ไขด้วยด่วนเพราะว่าบอลแรกเนี่ยคือมันต้องเสถียรนะเพื่อนๆคือต้องมีมาตรฐานแต่ว่าตะกายตอนนี้เป็นว่าบอลแรกอ่ะมันสวิงขึ้นสวิงลงมากๆเลยครับคือเซตไหนจะดีดีใจหายเซตไหนไม่ดีก็ไม่ดีเลยนะครับพอบอลแรกมันไม่ดีเนี่ยมันส่งผล ทำให้กัปตันผู้เลือกเล่นลำบากพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะการเข้าบอลสูตรการเข้าบอลเร็วนะครับจังหวะการโยนอะไรแบบนี้คือบอลแรกมีผลทั้งหมดนะครับถือว่าเป็นฐานพีระมิดที่ต้องทำให้ได้เลยนะครับบอลแรกซึ่ง IBK ตรงนี้ต้องปรับปรุงอยู่พอสมควรนะครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่โอ๊กมองว่า IBK อาจจะต้องนิ่งกว่านี้นะครับนั่นก็คือในช่วงท้ายๆเซตนะครับมีหลายๆครั้งเนี่ยหลายๆเซตที่เราจะเห็นว่า IBK ค่อนข้างจะมีปัญหาในช่วงท้ายเซตสักนิดนึงนะครับโดยเฉพาะเกมที่เจอฮึงกุ๊ก2เกมแล้วนะครับแพ้ฮึงกุ๊กไป3-2 อันเนี้ยท้ายเซตเราต้องยอมรับว่าสติสมาธิเรานิ่งสู้ทางด้านของฮึงกุ๊กไม่ได้ นิ่งสู้ทางด้านของฮึงกุ๊กไม่ได้อันเนี้ยต้องเป็นสิ่งที่ IBK อาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับเจาะลึกรายละเอียดผู้เล่นกันก่อนสักหน่อยนะแหมพูดเลยมาแล้วนะครับผู้เล่นวันนี้นะครับคนที่โดดเด่นในการโจมตีที่สุดเนี่ยโอ๊คมองว่ายังไงก็คงเป็นอเบอร์คอมบี้นะครับจังหวะที่กัปตันผู้โค้งหลังจังหวะที่กัปตันผู้ยกบอลให้แบบนี้เบอร์คอมบี้ก็ไม่ค่อยพลาดในการโจมตีเหมือนกันนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยมันก็กลายเป็นดาบสองคมเหมือนกันเพราะว่าถ้าเบอร์คอมบี้โจมตีบ่อยๆฝั่งนู้นครับเขาก็แก้ทางได้เหมือนกันนะครับหัวเสาคนอื่นที่ช่วยในการโจมตีวันนี้พโยซึงจูกับมินคยองโอ๊กมองว่าเล่นอยู่ในมาตรฐานของตัวเองนะไม่ได้โดดเด่นแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเล่นแย่นะครับในทางด้านของมินคยองแล้วก็พโยซึงจูมีบางจังหวะมีหลายจังหวะที่ทั้งคู่ก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะครับโดยรวมแล้วถือว่าก็อยู่ในมาตรฐานของตัวเองทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวตีจริงๆเนี่ยโอ๊คมองว่าเป็นอเบอร์คอมบี้ที่ทำได้ดีส่วนในเรื่องของบอลเร็วครับวันนี้น้องจองมินกับทางด้านของไฮเยริมนะครับที่ได้ลงบ่อยๆนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้สำหรับวันนี้บอลเร็วโอ๊คมองว่าไม่ได้ถึงกระโดดเด่นนะครับโดยเฉพาะน้องเยริมเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเสิร์ฟสักนิดนึงวันนี้เสิร์ฟเสียบ่อยนะครับเท่าที่โอ๊คดูก็เสิร์ฟเสียหลายลูกอ่ะนะครับน้องเยริมบอกว่าอาจจะต้องไปแก้ตรงนี้หน่อยนะครับเบอร์21นะครับริมฮเยริมเนี่ยอาจจะต้องไปแก้ในเรื่องของบอลเสิร์ฟสักนิดนึงนะครับถ้าแก้ตรงนี้ได้โอ๊คว่าน้องก็น่าจะมีอนาคตที่ดีนะครับแต่ว่าบอลเสิร์ฟเนี่ยยังไงก็ต้องแก้นะครับส่วนกัปตันผู้ของเราวันนี้โอ๊คว่าวิธีการเล่นนะครับสไตล์ก็ยังคงเป็นกัปตันผู้แหละครับการแจกจ่ายบอลการวิธีการเล่นเนี่ยก็ยังรวดเร็วแล้วก็หลอกหน้าบล็อกได้ดีในหลายๆครั้งนะครับจังหวะการโค้งหลังเนี่ยมีการขยับตัวนะเพื่อที่จะมองไปส่งหัวเสาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็โค้งหลังไปอะไรแบบนี้ก็หลอกได้หลายลูกเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าวันนี้บอลแรกมันไม่ค่อยเสถียรกัปตันผู้ก็อาจจะเล่นลำบากในบางจังหวะนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วกัปตันผู้ผมมองว่าก็ยังเป็นคนสำคัญของ IBK นะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมยังคงเซตแล้วก็มีความแตกต่างกับทางด้านของฮึงกุ๊กพอสมควรนะครับนี่ครับเรามาดูในเรื่องของลิเบโร่กันสักนิดนึงครับก็ต้องบอกว่าลิเบโร่ของเราวันนี้ ถามว่ามีจังหวะที่เขาเล่นดีไหมก็มีนะแต่ว่ามีจังหวะที่รับบอลแรกไม่ดีมีไหมก็มีเช่นเดียวกันนะครับโอ๊คมองว่าตรงนี้อาจจะต้องไปสร้างมาตรฐานกันสักนิดนึงนะครับสำหรับลิเบโร่เบอร์ 3 ของเรานะครับอาจจะต้องไปปรับในเรื่องของมาตรฐานเอาให้นิ่งกว่านี้นะโอ๊คเชื่อว่าถ้านิ่งๆกว่านี้ IBK ก็น่าจะโอเคมากขึ้นนะครับสำหรับการรับบอลแรกด้วยแล้วก็วิธีการเล่นเกมรับด้วยนะครับที่ครับเราไปดูในเรื่องของฮึงกุ๊กกันบ้างครับวันนี้มาดีมากๆนะครับเจเรน่ากับทางด้านของกัปตันคิมเนี่ยช่วยกันเล่นได้ดีมากๆคือตอนไหนที่เจเรน่าไม่มาคิมก็มาตอนไหนที่คิมไม่มาเจเรน่าก็มานะครับก็ถือว่าพวกเขาก็ทำได้ดีนะครับเฉือนเอาชนะไปได้อันนี้คือความเก๋าเลยเพื่อนๆแต่ถ้าถามว่ารายละเอียดเกมฮึงกุ๊กเกมเนี้ยเนียบไหมโอ๊คว่าก็ไม่เนียบนะ บอลแรกก็มีปัญหาวิธีการโจมตีก็ไม่ได้รู้สึกว่าอันตรายมากมายเนียบขนาดแบบเมื่อตอนต้นฤดูกาลขนาดนั้นไม่ใช่ครับยังดูมีปัญหาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านของฮึงกุ๊กนะครับแต่ว่าวันนี้เจเรน่ากับกัปตันคิมเนี่ยใช้ความเก๋านะครับช่วยไปได้เลยนะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นๆนะครับอย่างทางด้านของรีจูอาอย่างทางด้านของคิมซูจีเนี่ยก็อกว่าก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับในตำแหน่งบอลเร็วเนาะส่วนทางด้านเรนะนะครับโควต้าเอเชียตัวญี่ปุ่นอกว่าเขาก็ไม่ได้โดดเด่นกว่าทางด้านเจเรน่ากับกัปตันคิมสักเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าวันนี้ฮึงกุ๊ก ไม่ได้ดีทั่วแผ่นแต่ว่าเก๋าพอที่จะเก็บแต้มไปได้นะครับทีนี้ครับเรามาดูสถิติหลังเกมกันสักนิดนึงครับต้องบอกว่า IBK นะครับโจมตีไป 67 นะพิงโจมตีแค่ 64 เท่านั้นนะครับแต่การเสิร์ฟเอสเนี่ยโอ้โหพิงสไปเดอร์6นะครับเรามีแค่1เนาะการบล็อกครับเราบล็อกดีกว่า 11 ฝั่งนู้น10นะครับความผิดพลาดครับเขาผิดพลาด21นะเราผิดพลาด19นะครับก็ถือว่าผลงานในการโจมตีเราดีนะครับแต่ว่าจะไปกินกันเนี่ยวัดกันจริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าลูกเสิร์ฟเขาทำได้ดีกว่าเรานะครับแล้วก็อัตราการรับบอลแรกเนี่ยของเขา36ของเรา31เขาก็ดีกว่านะครับตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ฮึงกุ๊กสามารถเอาชนะไปได้นะครับสรุปตารางคะแนนในตอนนี้นะครับทำให้ฮึงกุ๊กเนี่ยบวกมา2นะครับตามทางด้านของฮุนไดมาเหลือเพียงแค่3แต้มนะครับแต่ถ้าฮุนไดพรุ่งนี้สามารถเอาชนะได้ก็จะทิ้งไปเป็น6แต้มนะครับส่วน IBK ก็ตาม GS Caltex 5แต้มนะครับแต่แข่งมากกว่า1นัดเนาะตารางคะแนนก็ตามนี้เลยนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ยกนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับส่วนใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ